สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Eric Wave นะครับ เกี่ยวกับ Bitcoin นะตามแผน Bitcoin กันหนึ่งอาทิตย์ไม่ได้มาทำคลิปกับไลฟ์เลยนะครับ เพราะว่าติดธุระนะครับอ่ะ ราคาก็ ไหลลงมา ตั้งแต่โซนรู้สึกจะเป็นเจ็ดหมื่น หกหมื่นเก้าถึง เจ็ดหมื่นนะ ไหลมาโซนบริเวณประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยร่วงแบบ กลับลงมาอยู่ นะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะขึ้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาตามแผนกันนิดนึงนะครับว่า มีมุมมองไหนบ้างที่ยังอยู่และมุมมองไหนที่ หลุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากมุมมองของ ที่เป็น ตามห้าคลื่นนะครับ ตามเวฟห้า นะแล้วก็ตามรหัสห้าย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ ตามห้าคลื่นในลักษณะแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้องการที่จะเห็นเป็นห้า คลื่นนะครับ แล้วก็ปรับตัวลง แต่จริงๆมันก็ ก็มองว่าเป็นห้าคลื่นเหมือนกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ห้าอาจจะเป็นห้า failure แล้วจบแบบเนี้ยนะครับ โดย ภาพสักสี่ชั่วโมงในก้อนปัจจุบันตรงนี้เนี่ยนะครับ ตอนแรก เราตามว่าเอ๊ะมีสิทธิ์ที่เขาจะ วิ่งออกแล้วเป็น sub wave อย่างนี้เลยไหมนะครับ ซึ่งราคาที่ผมทำไว้เนี่ยราคาไม่ควรจะหลุด หกหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ หกหมื่นสามพันสามร้อย ซึ่งราคามันหลุดมาแล้ว นะครับ ก็จริงๆถ้ามองว่าเป็น wave สี่ย่อยเนี่ยราคาไม่ควรจะหลุด Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้เห็นไหม นะก็ทำเส้น invalidate ไว้ก็ปิด stop loss หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น altcoin หรือ bitcoin นะ แสดงว่าแผนเนี้ยเราตีทิ้งไปได้เลยนะครับ ตีทิ้งไปได้เลยอ่ะลบตีทิ้งไปได้เลยนะครับ ซึ่ง ข้อสังเกตนะก้อน ลักษณะเทรนตรงเนี้ยนะครับ ตั้งแต่ราคา ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย เนี่ยนะครับ จนถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย ตรงนี้จริงๆในภาพสัก time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า วิ่งเป็นห้าคลื่นนะ วิ่งเป็นห้าคลื่นแบบนี้ อ่า วิ่งเป็นห้าคลื่น เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่ เราจะต้องไปดูแผนอื่นแล้วว่าในภาพย่อยเนี่ย มันอาจจะลงได้เป็นอะไรบ้าง ถ้าสมมุติเราอนุมานว่าก้อนนี้เป็นห้าสวิง นะ ก้อนผ่านเมื่อกี้ที่เป็นห้าสวิงนะครับ อ่า ชุดแรกนะครับ อ่า ขึ้นก่อนหน้าเดี๋ยวผมค่อยมาดูนะ ชุดแรกเนี่ยในลักษณะประมาณนี้ นะครับ วิ่งเป็นห้าคลื่นนะ เป็นเวฟหนึ่งนะ เวฟหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในลักษณะประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้เป็นห้าคลื่นแบบนี้นะครับ แล้วก็จบเลยแบบงงๆนะ ทิ้งตัวลงแบบเป็นขา A นะ ทิ้งตัวลงแบบเป็นขา A หรืออาจจะเป็น correction อยู่ก็ได้นะครับ ตรงนี้มีหลายมุมมองมาก เอ่อ ที่ผมตี trend line ไว้แบบนี้นะครับ ไส้ในเนี่ยตอนแรกผมก็ยังไม่รู้นะ <laughs> ว่าจะออกมานับยังไง ตรงนี้อาจจะเป็น A B C นะ เนี่ยอาจจะเป็น A B C แล้วก็วิ่งแบบ combination ลงไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ แต่ก็ขอ label ตีตาม trend line แบบนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนไส้ในเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ โดยผมทำ trend line นะครับ เห็นไหมเป็น downtrend แบบนี้ ลงไปเรื่อยๆ ซึ่งราคาไม่สามารถนะครับ เห็นไหมเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเนี่ยนะทำ low high ตลอดเลยนะทำ low ใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องปล่อยไหลนะครับ ปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เราอาจจะมองเป็นขา A อยู่ก็ได้ หรืออาจจะ เป็น A B C อย่างเงี้ยนะครับ หรืออาจจะเป็น W X Y นะครับ อย่างนี้อยู่ก็ได้นะ ข้างในก็อาจจะเป็นแบบ ชุด combo เยอะๆหน่อยนะ ค่อยว่ากัน แต่ก็ คือชุดขาลงนั่นแหละ นะครับ ทีนี้เกณฑ์ของชุดนี้เนี่ยเราราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หกหมื่นสองพันสามร้อย นะครับ เอ่อเราลองมาวัด Fibo ซิว่าถ้าสมมติอนุมานแค่ก้อนตรงนี้ นะครับแค่ก้อนตรงนี้เนี่ยราคาควรจะหยุดพักที่ไหนนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมมองที่สัก หกหมื่นสามพันสองร้อย นะที่ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ อ่าพื้นฐานเลย ดูซิถึงไหม อ่ะตอนนี้ก็ลงมาถึงแล้วนะอ่าโทษที หกหมื่นสองพันสามร้อย ครับ ลงมาถึงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแนวรับเอ่อ Fibo ตรงนี้ไม่อยู่นะ ไม่อยู่ตรงนี้ผมจะไปมองที่ Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก กับ ศูนย์จุดแปด เลยนะ ชุดถัดไปก็คือโซนสักประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน และโซนสุดท้ายคืออยู่ที่สักประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ ก็ถ้าหลุดตรงนี้ไปเนี่ย นะหลุดตรงนี้ไปไม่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 สวยเลย นะครับ ขาขึ้นคือไม่สวยเลยนะครับ ที่จะมองว่ามีสิทธิ์ที่จะวกตัวกลับขึ้นไปต่อนะ อ่ะอันนี้ก็คือมุมมองราคาของภาพไกลๆหน่อยนึงครับอ่ะส่วนของภาพใกล้เนี่ยนะครับ ถ้าสมมตินะครับ ราคาปรับจบนะ ปรับจบตรงนี้ นะฮะอ่ะเราเราตีอนุมานไปก่อนนะว่าลงเป็นขา A นะครับ อย่าเพิ่งจนกว่าราคาจะทำไฮใหม่นะครับ ถ้าปรับจบแบบนี้เนี่ยนะครับ ขอดู มองว่าเป็นการ rebound ของขา B ก่อนนะ ชุดประมาณนี้นะ rebound ขึ้นไปนะครับ สัก Fibo ไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือ หกหมื่นแปดพันสามร้อย นะครับ หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย และ หกหมื่นหกพัน นะ ถ้าไม่เกินชุดนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลงต่อนะครับ ลงต่อยาวๆอีกขาหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มาวัดแนว low ข้างล่างตรงนี้ นะ อันนี้ก็ เหมือนขึ้นเพื่อลงต่อนะ ขึ้นเพื่อลงต่อ มันก็จะไปมุมมอง เอ่อ สอดคล้องกับมุมมองภาพ time frame ใหญ่นะครับ ถ้าเขาไม่สามารถนะครับทำ low ต่ำกว่า หกหมื่นหกพันห้าร้อย เนี่ย อ่า ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นวกตัวกลับขึ้นไปนะครับ มีสิทธิ์ที่จะลุ้นวกตัวกลับขึ้นไป แต่เรายังไม่รู้นะว่าจะวกกลับเป็นอะไรนะ ค่อยว่ากันนะครับ อันนี้ก็ภาพ time frame สี่ชั่วโมงของในลักษณะมุมมองของ ห้า คลื่นแรกนะครับ A B เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ลงทิ้งขา A นะครับ แล้วก็ rebound นะครับ แล้วก็ลงต่ออีกขาหนึ่งเป็น ซิกแซก เนาะ อ่าชุดนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ จริงๆมันก็ชุดเดียวกันนั่นแหละนะครับเห็นไหมแต่ว่าชุดนี้ก็จะ label ว่า เอ่อ ถ้าราคาไม่สามารถนะครับหลุดลงไปข้างล่างเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะ ลุ้นแผนเดิมได้หรือเปล่านะลุ้นยังลุ้นห้าคลื่นอยู่ดีนะครับ ยังลุ้นห้าคลื่นอยู่ดีนะเอ่อ ในมุมมองของ wave ห้า time frame สัก day แล้วก็ week เนี่ยยังลุ้นอยู่ว่าตรงนี้วิ่งเป็นปรับนะ ล่าสุดเนี่ยผมเห็น โพสต์เขาบอกว่า มีคนโพสต์ว่าบิตคอยเนี่ยตั้งแต่ all time high เนี่ยนะครับราคาวิ่ง sideway ชุดเนี้ยนะครับครบร้อยวันแล้ว <laughs> เหมือนเผาเลยนะ เออนะครับก็ก็ต้องเล่นตามเทรนไปนะครับ เพราะว่าเราเล่นกรอบใหญ่เนี่ยเห็นไหมยังอยู่ที่ ยอด all time high เนาะแล้วก็ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย หกพันหกร้อยนะ ตรงนี้ยังอยู่ในกรอบ sideway ใหญ่ตรงนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ยังจะต้องรอให้เขา เล่นนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะเลยกลางทางมาแล้วเห็นไหมราคาที่อยู่ หกหมื่นสองพันสี่ร้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะเลยกลางทางมาแล้วครับ เอ่อถ้ามีการ rebound ขึ้นไปเนี่ยเราผมขอตามชุดซิกแซกตรงนี้ก่อนว่า ถ้าลงไปตรงนี้เนี่ยแล้วไม่หลุดนะครับ มีสิทธิ์ที่จะกลับตัวขึ้นไปใหม่ นะก็รอเล่นข้างล่างแล้วกันนะครับ หรือว่าถ้าขึ้นไปเนี่ยแล้วไม่ผ่านเนาะ หกหมื่นเก้า หกหมื่นแปด เจ็ดหมื่นเนี่ยอาจจะขี่ short ลงมาเล่นๆสั้นๆก็ได้ ช่วงนี้ตลาดเล่นยากมากๆเลยนะครับ ก็ต้องเพื่อนๆต้องระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ชุดนี้เป็นอีกชุดหนึ่งที่ ผมตีมา พร้อมกับชุด แรกที่ invalidate ไปแล้วเนาะก็ อาจจะมองว่า ตรงนี้เป็น A B นะครับ แล้วตรงนี้เป็นสามสวิงก็ได้ แล้วก็วิ่งลงเป็น wave หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จริงๆก็ได้นะ แต่ว่า อาจจะดูไม่ตรงสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ ตรงสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ ยังให้มุมมองของ low time frame ที่เป็น zigzag เนี่ยชุดเมื่อกี้เนี่ย น่าจะเป็นชุดได้เปรียบกว่านะครับ แต่ก็ไปวัดกันชุดข้างล่างอยู่ดีเนาะสักประมาณ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย อยู่ดีนะครับ เรามาดูภาพ week กันนิดนึงเนาะ นะครับภาพ week แล้วจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะดู อาร์ เอส ไอ นะ ว่า ถ้าตรงนี้จริงๆแล้วปรับจบแล้วนะครับ ตรงเนี้ยอาจจะเป็นมุมมองของ wave สามสีเขียวเห็นไหมใหญ่ๆเนี่ยห้าคลื่น ปรับจบแล้วแบบงงๆหรือตรงนี้อาจจะเป็น wave ห้าแล้วทิ้งขา A อยู่ก็ได้ นะครับ เอ่อโดยตรงนี้เนี่ยผมวัด Fibo ไปแล้วเนี่ยขอมองที่ชุดแรกเนี่ยจะอยู่ที่ Fibo เอ่อ นี่นะ ลืม เห็นไหมครับ จะอยู่ที่ Fibo สามสิบสามนะครับ ศูนย์จุดสามสาม สามสิบแปดจุดสอง ก็คือ ห้าหมื่น เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ กรณีราคาหลุดลงมาข้างล่างนะ อ่าหลุดลงมาไส้ตรงนี้เห็นไหม ไส้ตรงนี้เลย นะหลุดลงมาข้างล่างเนี่ยก็คือโซนที่เดิมแหละที่จะมองต้องเอ่อพักตัวนะพักตัวแล้วลุ้นยกตัวขึ้นไปต่อนะให้สอดคล้องกับ สองสาม แผนแรกที่เรามองใน time frame เล็กนะครับแต่ถ้าตรงนี้รับไม่อยู่ขึ้นมาเนี่ยนะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบยัง downtrend อยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆเนี่ย อาจจะมองที่แนวรับที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ชุดถัดไปและมี gap ที่จะล่วงลงมาเห็นไหมที่จะล่วงลงมา ในลักษณะประมาณนี้เห็นไหมช่องว่างตรงนี้ ล่วงลงมาเนี่ยโซนซับเบรน สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นแปดพัน เนาะแล้วก็สูงสุดที่เห็นเลยก็น่าจะสัก สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย ในมุมมองของ จบ wave สามใหญ่นะครับจบ wave สามใหญ่นะครับตรงนี้ขออนุมานว่าเป็นสามไปก่อนนะครับแล้วก็ลงมาพักตัวนะครับอย่าลืมว่าตั้งแต่ราคาวิ่ง ชุด ข้างล่างขึ้นมาเนี่ยนะครับราคาวิ่ง แล้วก็พุ่ง bullish มาเนี่ย ยังไม่มีการพักตัวเลยนะยังไม่มีการพักตัวเลยตรงนี้ ต้องระวังสำหรับ คนที่ไปซื้อข้างบนนะคนที่ไปซื้อข้างบน ว่าจะมีวิธีการ บริหารพอร์ตยังไงนะครับส่วน สาย spot เนี่ยจริงๆก็ เคยคุยกันไปแล้วนะว่า ควรจะบริหารจัดการพอร์ตบ้างนะตอนที่ BTC อยู่ซ้ำยอด all time high เนี่ยแล้วไม่ผ่านนะครับอาจจะต้องแบ่งขายไปว่าตอนนี้เอาคอยเนี่ยกองกันแดงเลยร่วงกันระนาวเลยนะครับก็ ถ้ามองเป็นข้อดีก็คือได้เก็บของต่อนะมองเป็นข้อดีก็คือได้เก็บของต่อ ยังไงก็ลองบริหารกันอีกทีนึงครับ แต่ใดๆตอนนี้ก็คือว่าแนวรับที่สำคัญยังคงเป็นโซนบริเวณสัก ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับแล้วก็เอ่อ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยกล่องเขียวนะครับในมุมของ wave สี่ นะ wave สี่ใหญ่ตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็เอา Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปดแนวรับสำคัญจะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย โดยประมาณนะครับแล้วก็ ห้าหมื่น ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย และ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เนี่ย ตรงนี้อาจจะต้องได้เล่น rebound บ้างนะขอให้พักตัวแล้วก็เล่น rebound บ้างก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับก็จะสามเดือนแล้วนะ สองถึงสาม เดือนแล้วที่ราคาร่วงลงมานะครับส่วนคนที่ยังหา long อยู่นะครับ จริงๆมันก็ long ได้นะแต่ว่ามันอาจจะถือได้ไม่ ไม่นานเท่าไหร่นะครับถือได้ไม่นานเท่าไหร่ โดยเฉพาะเอาคอยเนี่ยดีดขึ้นไปเนี่ยนะครับแล้วได้กำไรปุ๊บแล้วปิดเลยนะเล่นค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเล่นค่อนข้างที่จะลำบากเอาเป็นว่าถ้าเป็นผมเนี่ยตอนนี้ผมรอแค่ Bitcoin เนี่ยนะขอโฟกัสที่ Bitcoin อย่างเดียวก่อนนะครับสามารถลงมาจุ่มแนวรับสำคัญได้เนี่ยโซนสักประมาณ หกหมื่น ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะ แล้วพักตัวยกขึ้นไปได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยไปหา ห่อเอาคอยเอานะครับเล่นสั้นๆเอาส่วนใคร follow short ต้องตรงนี้ short ไปเนี่ย อาร์ อาร์ ไม่ค่อยคุ้มนะครับต้องรอราคา ลงมา rebound ก่อนหรือว่า rebound ขึ้นไปไม่ผ่านอย่างเงี้ยแล้วอันนี้ค่อยดัก short ล่วงลงมาอีกทีหนึ่งก็ได้ นะ ผมว่าก็ต้องรอดูนะต้องรอดูตอนนี้ตลาดเล่นค่อนข้างยากนะครับยังไงก็ ควรจะมี stop loss ด้วยนะครับอย่าลืมนะใครที่ยังสวนเทรนอยู่นะตอนนี้จะเห็นได้ว่ากรอบของ BTC เนี่ย เห็นไหมยัง Break trend line ไม่ได้เลยนะครับ ยังเป็น downtrend อย่างเห็นได้ชัด เห็นไหมยังเป็น downtrend ยังเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตอนแรกก็ทำท่าว่าจะขึ้นไปแตะแล้วเบรกขึ้นนะครับ ก็ปล่อยไหลนะครับ ตอนนี้ทำได้แค่ปล่อยไหลนะ อาจจะต้องไปดูแนวรับสำคัญสำคัญเห็นไหม ตั้งแต่ตรงนี้แล้วฮะ ตรงนี้ก็สำคัญนะ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปดเนี่ยนะครับ แล้วก็ หกหมื่น เนาะ ก็จะมีอีกโซนหนึ่งก็โซนนู่นเลยครับ ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ โซนสุดท้ายก็คือ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ก็ว่ากันเป็นไปตามแนวรับอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ นะครับ สี่ ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยผมก็พยายามวงๆไว้นะครับ เตือนตัวเองนะครับว่า ถ้าจะไปหา short เนี่ยนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ต่ำๆแบบนี้มีสิทธิ์เด้งใส่หน้าได้นะครับ ก็ ก็ทำกลมๆไว้นะครับว่าเตือนตัวเองนะอย่าเพิ่งไปตามเทรนแบบระยะเวลานี้ ตอนนี้ต้อง wait and see อย่างเดียวนะครับ wait and see อย่างเดียว ส่วนของ time frame day นะครับ อันนี้น่าสนใจนะ time frame day เนี่ย อาร์ เอส ไอ ค่อนข้างที่จะอยู่ โซนต่ำมากๆเลยเห็นไหมครับ โซนต่ำมากๆเลย โซนสักประมาณ สามสิบ แต่ว่าก็ มีสิทธิ์ที่จะหลุดลงไปนะ ถ้าเขาล่วงสัก ห้าหมื่น เอ่อ หกหมื่น หรือ ห้าหมื่นแปดพัน เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดมาแบบเนี้ย ตรงเนี้ยถ้าหลุดมาแบบนี้ผมจะรอพักตัวนะ นะครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ มีการยกเมื่อไหร่เนี่ย อาจจะเริ่มหา position long เข้านะครับ แล้วก็ค่อยมาวัดกันอีกทีนึงว่าเขาสามารถ จะขึ้นผ่านไปได้หรือเปล่า หรือจะเข้ามุมมองแผนของที่เป็น ลักษณะแบบนี้ เป็นซิกแซกแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ยังไงก็ อย่าลืมมี stop loss ด้วยครับ ช่วงนี้ก็เทรดอย่างระมัดระวังกันด้วยนะครับ